ไปโรงพยาบาลจิตเวชบัตรผีบ้าคันภาษาคุยกันติดคุก ออกมาอะไรนี่ก็เข้าโรงพยาบาลจิตเวชอยู่ดีๆมันจับไปติดคุก เจ้าบ้าบ้าบ่ซะอยู่ในกับพาลูกพ่อแม่2 ปี 3 ปีอยู่ในคุกในตารางโซ่ไปใส่ขาเจ้าสิว่าจังได เจ้าสิคิดเบิ่งว่าเจ้าได้อยากติดบ่แบบนั้น <laughs> ได้5 ล้านเจ้าเอาบ่10 ล้านเจ้าเอา1,000 ล้านเจ้าเอาบ่
ชีวิตหลังออกจากคุก แม้ร่างกายจะไม่ถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือและโซ่ตรวน แต่หัวใจของเขากลับถูกจองจำไว้กับความหลังอันเลวร้ายในชีวิตนักโทษ คืนวันเก่าๆ ยังคงตามหลอกหลอน สภาพจิตใจถูกทำร้าย จนยากจะฟื้นคืนกลับมา สุขโคธาดาต้องกลายเป็นผู้ป่วยโรคจิตเวชอาการกำเริบเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลถึง 4 ครั้ง
แต่ก่อนน่ะเป็นคนสุขุม มักเสียงเพลงนี่ร้องรำทำเพลงได้ตลอด แล้วก็คนเวลาคนเว้าหยัง เด็กน้อยนี่ก็บ่ถือบ่ปักใจใส่นะถือว่าเขาญ้อเขาหยังแต่เดี๋ยวนี้นะ คนละคนเลย
เป็นจั่งใดแม่
แม้กระทั่งเรามีลางเทื่อนี่อยู่นำกันนี่ก็เราเว้าดีๆเอิ้นกินข้าวเอิ้นหยังนี่เว้าได้ดีแกก็สิยินเป็นคำด่าเลย เป็นเพี้ยนๆไป บ่คือเก่า
เป็นหยังครับแม่
เป็นคนฉุนเฉียวแบบโมโหเร็วแบบนี้นะแต่ทั้งที่ก่อนแกอารมณ์ดี แต่บัดนี้กลับกลายเป็นคนโมโหคันแม่น สิเปรียบเทียบกับแบบ คนดีแล้วจะกลายเป็นคนเลวแบบนี้นะ เปลี่ยนสภาพเลย
ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านหมู่เมืองกะให้ตึกตองซะก่อนเสียหยังก็ได้แม่นบ่ คันผิดพลาดมาแล้วมันเป็นจังไดบาดนี้คนได้เอาคืนได้บ่ แม่นบ่ล่ะ เอาคืนบ่ได้ความคิด แม่นบ่ ความ มันเอาคืนบ่ได้ มันบ่พลาดอยู่กับเฮามันพลาดอยู่กับ ผู้ถือกฎหมาย เจ้าพนักงานทางของรัฐ ถามมึงซะก่อนว่าต้องสืบซะก่อน ให้ละเอียดกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง มันเกิดกับไผกันแบบนี้มันบ่มีหยังให้หรอก เอาไปมาจะยึด มันก็ ตั้งซุมื้อนี้ความรุนแรงย้อนหยังก็ย้อนจากผู้ถือกฎหมายมันบ่เป็นธรรม คันบ่มีศาล ตายประชาชนบ่มีทนายตาย คันมีเจ้าพนักงานเสร็จ บ่ก็เสร็จ สำนวนแข็งบ่แข็งอ่านมึงเอา
เป็นแพะ